ไหนดอกมันนะ ดอกมันยอดมัน
แถวนี้ก็สวยอยู่
แบบนี้มันก็ขายไม่ได้อะเนาะ
เอาบ่พักหง
เอาดอก
อู้ยไม่เอายังมือนี่
ไปฟันถิ่มหมดแล้ว
อ๋อ ไหนหน้าตาแบบไหนเอาได้อะ
นี่เอาได้หมดอะกินตัวไหนกิน
ตัวไหนคิดได้กับ
คิดว่าตัวเองกิน
เนี่ย
เออแล้วแต่เราคิดว่าของกินว่ากัน
ของกินได้ค่ะ มันอยู่ที่กันนะ
คิดว่าเรา
ก็หา หาดอกมางามเลย
คิดว่าตัวเองกินไม่กิน
เอาสิหาดอกงามมันนี่
ขุดรู้แรงหน่อยถึงเอาไปผัดเนี่ย
เออนี่แหละมาเดี๋ยว
นี่อ่ะ
อืม
ไอ้ที่หูว่า เขากับข้างสวนเจ้าของบุญละ เจ้าของสวนบ้านเขาเจ้าเขาป้องไหนบุ
เริ่มแก่พุ่มกัน แก่อ่ะที่งามก็กัน
แสดงว่า ไม่ได้เลย เอาแต่คือถามเป็น
กูก็เห็นนะ
อะไร
แล้วอยู่หมองไหนโอ้ยคือทอดช่วยเรื่องของมัน
อืม ยุงว่าเป็นยุงว่า นี่นอนลง
อ๋อเออ
พูดไปนะพูดพูดไปไปพูดเอาเอา
อ๋อทางนู้น ทางนี้ไม่ค่อยม
เอาถุงเจ้าเด็
ยังมาเล่าบุญเลย
ี ต้องไปทางนู้น
เอาถุงอ่ะ
รู้น้ำเล่าบุญปะ
ถุงอยู่นู่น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 
บอ
นั่งมาได้ถุงมาบ่
ดูดิ
นู่นไปใส่ถุงพี่เขานู่นน่ะ
อะไรเถอะบ่แล้วเข้าไปกิน
โทโทรให้นุ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนไปเอาถุงมาก่อนสัน
เออไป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 มา
ต้องคืออยู่อันเนี้ย
มันมันตัวใดมันอันกินได้ก็กินตัวเนาะ มันจังไหนงามบ่นี่
ครับ
อืมอันนี้ได้นี่
นี่แล้วก็เอาออกตะมองนี่มัน
ตัดมันโหลด
มันก็เก็บออกที่หมอนอันอัน อืมบ่งาม นั่นนั่นจะดำกูปื้อสิ
ต้มว่ะ เอาใส่กันจะสิบ่เน่าสักที
แต่ว่ามันดอกพักเก็บเลยแล้ว เน่า เนี่ย
โอ้ยอดผักโขมมางามจัง
อืม
จังว่านี่หยังมันสิเอาบ่จ้ะ
มันคือ
ไม่เอาเรื่องสั้นมันเน่า
มันแก่ป่ะ ฮะ
ออกเน่าจะเอาเลยสั้น
นี่
มันเสียงามกว่า
แสดงว่าเก็บมานี่ที่ต้องเน่าจ้ะ
ไหน
นี่
เอาบ่
กินได้เยอะ
บ่เน่าดอกอันนั้นแต่มันดอกบ่สวย
เออเสียดาย เอาไปโหลด
บ่สวยก็สร้างมันเถอะ
โอ้
เออ
มันบ่
บ้านบ่มีเด้
บ้านบ่มีเลย
ไอ้อะไรนะ ไอ้อะไรซื้อมาน่ะดอกอะไรนะ ดอกกระดาษ ปลูกบ่ดอกกระดาษอ่ะ
อ๋อ
ของสวยงาม
ของสวยไง
<laughs> เอออย่าลืมด้วยเหรอ
มันเป็นน้ำเนี่ยดอกกระดานเอาเรียกเอาแต่อันนั้นใช่อันนั้นซี่ก็เอากันไว้เพราะมันที่แซ่บเลยนะ
ฮะ อืม จักแล้ว
โอ้ยแซ่บบ่นั่นละอันบ่